สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast ช่องที่รวมทุกเรื่องราวสายโหดสายถึกสายลุย วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูรถถังสัญชาติไทยตัวล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้กับ 2026T56 Thailand Tank รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าโหดจัดเต็มทุกมิติ สำหรับรถถัง 2026T56 รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนารุ่นต่อยอดจาก T54 T55 และ T64 ที่เคยสร้างชื่อมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยได้รับการออกแบบและผลิตโดยโรงงานยานเกราะในประเทศไทยเอง ด้วยเทคโนโลยีร่วมสมัยและมาตรฐานระดับสากล จุดเด่นที่น่าสนใจอันดับแรกเลยคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,500 แรงม้าที่ให้กำลังเร่งสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางเรียบและประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางวิบากถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนักกว่า 50 ตันแบบนี้ มาดูในส่วนของอาวุธหลักกันบ้าง 2026T56 มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบ smoothbore สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้ทั้งสองแบบ และยังรองรับระบบยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและครบเครื่องมากๆ ระบบป้องกันตัวเองก็ไม่ธรรมดาตัวเกราะเป็นแบบ Modular Composite Armor สามารถเสริมเกราะ Reactive Armor เพิ่มได้ และมีระบบ Active Protection ป้องกันจรวดต่อต้านรถถังแบบอัตโนมัติ ที่ตรวจจับและทำลายเป้าหมายก่อนจะเข้าถึงตัวรถได้อีก ภายในตัวรถถังเองก็มีระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ คำนวณระยะและการเคลื่อนที่ของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ พร้อมจอแสดงผลสำหรับพลยิงและผู้บังคับการ รองรับการรบกลางคืนด้วยกล้อง Night Vision และ Thermal Imaging ครบชุด ในส่วนของระบบขับเคลื่อน 2026T56 ใช้ระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ที่ปรับปรุงใหม่พร้อมล้อกดพื้นขนาดใหญ่ทำให้ขับผ่านพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างนุ่มนวลและมีเสถียรภาพมากขึ้น ลดแรงสะเทือนต่อพลประจำรถอีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆ คือการออกแบบให้สามารถติดตั้งระบบสื่อสารทันสมัย และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมได้ รองรับการทำงานร่วมกับหน่วยรบแบบเครือข่ายได้เต็มรูปแบบ บอกเลยว่า 2026T56 Thailand Tank คันนี้ไม่ได้แค่ดูดีเฉยๆ แต่สมรรถนะและระบบต่างๆ ครบถ้วนพร้อมลงสนามปฏิบัติการได้จริง และยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอุตสาหกรรมยานเกราะไทยที่กำลังพัฒนาไปอีกขั้น ใครที่ชื่นชอบสายรถถังสายทหารหรือชอบเทคโนโลยีเครื่องจักรหนักแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ช่อง Auto Thai Beast จะพาไปเจาะลึกทุกยานยนต์ถึกๆดุดันแบบนี้อีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ